สำหรับพี่น้องประชาชนคนชัยภูมิที่มาร่วมในมณฑลพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ
Bike for Dad ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 โดยมีคนไทยทั้งในประเทศและที่อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก
ทั้งแผ่นดิน พระภูมินทร์มหาราชแห่งชาติไทย ในโอกาสนี้ ที่รถจักรยานครับ
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะ และขบวน C ก็จะมีพระองค์เจ้าสิริวัณนี้ทุกๆขบวนต่างก็เข้าประจำจุดเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปรบมือชูครับ ครับ ครับทุกท่านพร้อมครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1เชิญเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับกับขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad ในส่วนของจังหวัดชัยภูมิครับขอให้ทุกท่านที่ร่วมปั่นนะครับได้ปั่นไปถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพครับยิ้มแย้มแจ่มใส ถวายเป็นพระราชกุศลถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศครับ ครับดูหน้าปัดของท่านครับดูหน้าปัดของท่านสวยงามมากครับตอนนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนชัยภูมิที่มาให้กำลังใจทั้งสองฝากฝั่งของถนนหน้าศาลากลางจังหวัด
ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของสมาคมคนพิการจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็คนพิการทั้งจังหวัดชัยภูมิ เรามาวันนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อแสดงพลังแห่งความพิการ ถึงแม้ว่าพวกเรามีร่างกายที่จะพิการ แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงถึงพลัง แสดงถึงความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ในการร่วมปั่นในครั้งนี้ พวกเราอาจจะไม่ถึงเส้นทางที่จุดหมายปลายทางที่ตั้งไว้ แต่ด้วยใจของพวกเราสามารถที่จะมุ่งมั่นเสริมพลังให้คนพิการสามารถออกมาร่วมกับมวลชนเพื่อแสดงพลัง แสดงความมีสปิริตในการที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ครับวันนี้มาประมาณกี่คน
วันนี้เป็นตัวแทนจาก คนพิการทั้งจังหวัดมา 21 คนค่ะ
เราคิดว่าจะปั่นไปถึงไหน
เส้นทางก็คงจะไปรอบอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลแล้วก็วกกลับมาที่ศาลากลางค่ะ เพราะว่าในการใช้กล้ามเนื้อแขนปั่นวีลแชร์จะไม่สามารถที่จะปั่นได้ในระยะทางที่ไกลค่ะ เราก็ไปเท่าที่เราจะสามารถไปได้ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
นี่มาทั้งหมดกี่ท่าน
21 ท่านค่ะ ก็จะเป็นรถวีลแชร์ที่นั่งแบบนี้เขาเรียกว่าวีลแชร์ แล้วก็จะมีสามล้อที่ประดิษฐ์เองสามารถที่จะเอื้อต่อความพิการเฉพาะรูปแบบของแต่ละคน แล้วก็มีรถโยกค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารถโยกค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็ยินดีที่จะเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของสังคม ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะไม่พร้อมแต่ใจเราพร้อมค่ะ
ขอบคุณมากครับกายพิการแต่ใจไม่พิการครับเพื่อถวายความจงรักภักดีขอเสียงปรบมือให้กับ สมาคมคนพิการจังหวัดชัยภูมิซึ่งวันนี้ก็จะปั่นร่วมขบวนกับพวกเราครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับขอให้ถึงจุดที่ท่านไปถึงแล้วก็มาร่วมที่ย้ายห่าง ชิดมาเลยชิดมาเลย มาเลยครับติดมาเลยครับติดมาเลย
ตรง สี่แยก
ครับวันนี้มาร่วมกิจกรรม
เลี้ยวซ้ายไปบายพาสสายใหม่หลายท่านยังไม่เคยผ่านวันนี้ก็จะผ่านครับไปให้ถึงนะครับ ถ้าไปถึงบายพาสแล้วก็วนกลับมาไปจนถึงสี่แยกบายพาสสี่แยกโรงเรียนภูกลางท่านใดไม่ไหวก็ ปั่นกลับก็ได้แล้วก็มารอที่ มณฑลพิธีแห่งนี้แต่ถ้าคิดว่าไปต่อก็ไป
อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปไหมฮะ
อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ทุกปี
ทุกปี
ประมาณอีก500คันครับอีก500คันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
สุดยอดเลยครับสุดยอดที่ถวายความจงรักภักดีแด่พ่อหลวงของเราครับ
3 3โอเคเข้า3ที่ตรงเข้าข้างโอเค จับแถว3ไว้ค่ะ
คุณพี่ครับไมค์ผมวางไว้ที่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะร่วมปั่นด้วยกันครับ
อย่าออกจากมุมลงขาดขึ้นหาเจ้าพ่อ